จะเนรมิตเทรลเลอร์ที่มีเต็นท์อยู่บนหลังคาได้ภายใน สอง อาทิตย์ นี่คือไฮไลท์เลยที่เปิดขวดป๊อกนั่งดื่มอยู่นี้ป๊อกนั่งดื่มอะไรอยู่ตรงนี้ ต้องการให้ทั่วโลกได้รับรู้ว่ามันคือชิ้นงานของคนไทย อี พี สอง ครับของแตงไทยตะลอนทัวร์อีสานครับหลายๆคนนี่นะฮะก็เห็นน้องแตงไทยกันมาแล้วใน อี พี ที่แล้วครับว่ามีอะไรแปลกๆไป นั่นก็คือผมไปเพิ่ม option ให้กับน้องแตงไทยมาครับเพราะว่าในทริปนี้ผมตั้งใจจะขับไปแล้วก็แคมป์แล้วก็ย้ายที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนที่นอนทุกวันฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะใช้เต็นท์ที่มันเหมาะเนี่ยนะครับมันต้องเป็นเต็นท์หลังคาแต่ว่าน้องแตงไทยเนี่ยหลังคาเนี่ยเป็นหลังคาผ้าใบเอาเต็นท์ไปติดมันก็คงจะไม่ใช่ผมก็เลยไปเปิดรีวิวดูรูปสวยๆในต่างประเทศเนี่ยนะครับเขามีการทำเทรลเลอร์ซึ่งเอากระบะท้ายของรถ Land Rover Series เนี่ยมาทำเป็นเทรลเลอร์แล้วก็ติดเต็นท์หลังคาเข้าไปผมก็เลยได้แรงบันดาลใจครับแต่ว่าแรงบันดาลใจของผมเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนออกทริปเพียงแค่สองอาทิตย์เท่านั้นฉะนั้นเนี่ยผมจะทำยังไงที่จะเนรมิตเทรลเลอร์ที่มีเต็นท์อยู่บนหลังคาได้ภายในสองอาทิตย์ซึ่งผมก็ทำสำเร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงและผมทำมาจากอะไร นี่คือเทรลเลอร์ของน้องแตงไทยความตั้งใจของผมก็คือว่าผมต้องการที่จะมีกระบะคล้ายๆกับกระบะท้ายของน้องแตงไทยเลยนี่ตรงนี้ปั๊บผมต้องการช่วงแค่นี้ที่ไม่ใช่ช่วงกระบะยาวเอาแค่ช่วงที่มันน่ารักน่ารักเหมือนกันเนี่ยแล้วก็ล้อซุ้มพยายามหาให้เหมือนกันมากที่สุดฉะนั้นโจทย์ของผมที่ให้น้องคนที่ไปหาของเนี่ยผมก็เลยบอกว่าหามาให้พี่หน่อยสรุปว่าเขาหามาได้ครับหาตัวกระบะท้ายอย่างเดียวเนี่ยผมซื้อมาในราคา สามหมื่นแปดพัน บาทค่อนข้างแพงแต่ว่าเรารีบไม่งั้นมันจะไม่ทันเราได้กระบะท้ายมาแต่เราก็มานั่งมองกันว่าเมื่อเราได้กระบะท้ายมาแล้วเนี่ยตัวโครงสร้างที่เป็นคัสซีของเทรลเลอร์เนี่ยเราจะทำยังไงเราก็เลยไปปรึกษาคนที่เขาทำเทรลเลอร์ลากเรือนู่นนี่นั่นโน่นเนี่ยเขาก็บอกว่าวิธีที่จะเอากระบะท้ายมาวางไว้บนเทรลเลอร์แบบนี้เนี่ยเราก็ต้องเอาแชสซีของรถกระบะครับผมก็ซื้อแชสซีของรถกระบะมานะครับแล้วก็เอามาตัดให้มันได้ช่วงที่มันพอดีแล้วเราก็มาใส่ช่วงล่างนะครับแหนบโช้คแล้วก็มีตัวเพลากลางเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยก็รวมๆแล้วก็ประมาณหมื่นกว่าบาทเหมือนกันรวมไปรวมมารวมไปรวมมารถคันนี้เนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์หลายอย่างที่เราใส่เพิ่มเข้าไปไม่ว่าจะเป็นตัวกล่องอันนี้ซึ่งกล่องอันนี้มีประโยชน์มากๆนะครับมันสามารถใส่อุปกรณ์หลายอย่างได้นะฮะอ่า กล่องอันนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องคล้ายๆกับกล่องอลูนะครับกาวไนท์เหล็กกาวไนท์หรืออลูเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ว่าขนาดของมันเนี่ยเราเลือกมาที่มันมาวางแล้วพอดีแล้วด้านล่างเนี่ยเราก็ตีเหล็กออกมาเพื่อใส่ถังน้ำมันถังน้ำมันอันนี้ผมเป็นน้ำมันสำรองนะครับฝั่งขวานั่นผมใส่น้ำจืดเพราะว่าเวลาที่เราไปแคมป์ไปอะไรแบบนี้เรามีน้ำจืดไว้ด้วยมันก็มีประโยชน์ ด้วยความที่เรารีบเนี่ยนะครับเทรลเลอร์คันนี้มันยังติดอาการส่ายอยู่นิดหน่อยอาจจะด้วยหูที่เราเอาลงมาต่ำไม่พอตรงนี้เราทำเองนะครับเราใช้เพจเหล็กนะครับยึดขึ้นมาเพราะว่ารถน้องแตงไทยเนี่ยมันเป็นรถที่สูงนะครับหูบอลที่จุดยึดอยู่จะมายึดอยู่ตรงนี้มันจะสูงเกินไปหน้ามันจะเชิดนะครับน้ำหนักมันจะลงไปที่ข้างหลังซึ่งไม่ดีเราก็เลยทำเพจอันนี้ให้มันต่ำลงมาซึ่งอาจจะต่ำไม่พอด้วยซ้ำเพราะมันก็ยังเชิดอยู่มาดูข้างหลังกันตรงนี้เป็นเต็นท์หลังคาของ Everest แล้วเราก็ยึดโครงเป็นคานขึ้นมาสองด้านนะครับเพื่อยึดกับเต็นท์ Everest ของเรานะครับเต็นท์อันนี้ก็จะกางออกไปทางด้านโน้นนะครับแล้วช่างของผมก็ช่างสรรหานะฮะออกแบบตรงนี้ออกมานะครับเดิมมันเป็นช่องน้ำมันนะตรงนี้เขาก็ปิดมันนะครับแล้วก็ทำเป็นที่เปิดขวดอ่าอันนี้คือไฮไลท์เลยที่เปิดขวดป๊อกนั่งดื่มอยู่ตรงนี้ป๊อกนั่งดื่มอะไรอยู่ตรงนี้ส่วนท้ายตรงเนี้ยตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะไปหา plate เหล็กที่เป็น original ของของ Land Rover มาใส่แต่ว่าเอ๊ะ อันนี้มันเป็นงานทำของเรานะเราคิดขึ้นมาแล้วเราก็ทำกันขึ้นมาเองด้วยอ่ะกับทีมทีมน้องๆของเราเราก็อยากให้เขาภูมิใจก็เลยใช้คำว่า Land Rover แล้วก็ Viewfinder Thailand ก็คือทีมงานคุณภาพของเรานะครับ แล้วตรงนี้ปกติเขาจะติดเป็นเอ่อ จี บี กันก็คือ Great Britain ก็คือเป็นแบบอ่ารถอังกฤษนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมต้องการจะใส่คำว่า ที เอช เข้าไปก็คือ Thailand ผมต้องการให้ทั่วโลกเนี่ยได้รับรู้ว่าอันนี้มันคือชิ้นงานของคนไทยแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนรักแลนด์ในประเทศไทยครับแต่ตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเราต้องทำให้รถคันนี้หายส่ายก่อนตอนนี้วิ่งร้อยหนึ่งไม่ส่ายแต่พอร้อยยี่สิบเริ่มมีอาการส่ายสายนิดๆเราอยู่ที่ไร่ทองสมบูรณ์ของพี่อ้อครับสุดยอดแห่งนักประดิษฐ์ยอดแห่งวิศวกรผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการรถแลนด์โรเวอร์พี่เขามีความรู้ความสามารถในการช่วยเหลือผมแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะลากรถคันนี้เข้าไปแล้วก็ปรึกษากับพี่อ้อครับว่าเราจะต้องแก้ไขมันยังไงปัญหาของมันคืออะไรทำไมมันส่าย ไปครับ ตอนนี้เราคุยกันแล้วว่าเรามีวิธีแก้ก็คือว่าเราจะเลื่อนรูน็อตของจุดยึดของแตงไทยเนี่ยลงมาที่จุดล่างเพื่อให้หน้าเทรลเลอร์เนี่ยมันกดลงระดับหนึ่งอันนี้คือเร็วที่สุดเพราะว่าเราต้องรีบไปนะครับ ตอนนี้เราทำเสร็จเกือบหมดแล้วฮะก็เดี๋ยวจะลองใส่ดูเพราะว่าจุดยึดที่เราทำเนี่ยต่ำกว่าเดิมลงมาประมาณห้าเซนนะครับแล้วก็จะใกล้เคียงกับคันที่เราลองออกไปลากมาเมื่อกี้ก็คือ Ford Everest หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่สั่นแต่เดี๋ยวดูว่า เมื่อมาใส่แตงไทยที่ลดจุดยึดต่ำลงเนี่ยให้น้ำหนักของเทรลเลอร์มาอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจะยังสั่นอยู่ไหม หนึ่งองศาก็น้ำหนักก็ถ้าถ่วงตรงนี้ก็มาน้ำหนักมาข้างหน้าแล้วผมคิดว่าไม่น่าจะสั่น ใส่ของให้เยอะๆตรงนี้ก็เดี๋ยวใส่พี่ต้นลงไป น่าจะพอดี ฮะ
นั่งก็ได้สองคนเนี่ย
เออนั่งไปนั่งไปเที่ยว เออไปรถม้าเลย
เดี๋ยวเอาไม้หินมาขโมย
<laughs> ขอบคุณนะครับคุณลงครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ รถก็เสร็จแล้วผมคิดว่าน้องแตงไทยกับเทเลอร์ของเขาเนี่ยจะพาผมไปแคมป์ได้ในคืนนี้อย่างแน่นอนก่อนที่จะจากไปเนี่ยเราต้องมาตามหาตาหยีก่อนเพราะว่าตาหยีเนี่ยเหมือนเขาได้ย้อนยุคเข้าไปในอยู่ในยุคของเขา
หายไปไหนเนี่ย ฝันว่าอยากเป็นคาวบอย
คือมันเป็นยุคคาวบอยไงยุคที่เขาเติบโตมาเพราะว่าที่ทองสมบูรณ์คลับเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเมืองคาวบอยมีของวินเทจของคลาสสิกต่างๆแล้วก็มีเกมให้เล่นด้วยนั่นไง
โอ้โห
เหมือนเด็กน้อยเลย
เอาใหญ่เลยเว้ยเฮ้ย
เรื่องมันอย่างนี้นี่มันต้องคนนี้ โอ้โห
อ้าวพวกคุณไป
ได้เปล่าได้เปล่าได้ได้ตุ๊กตาให้หลานไหม
ไป ไปไหนกันมาไปไหนกันมาครับ
ไปทำรถสิพ่อ
โอ้โหนี่พวกคุณไปทำรถพ่อก็สนุกเลยตรงนี้
เหรอฮะ
เหมือนเหมือนเหมือนไปงานวัดลูกรู้
แรงจริงแล้วเหรอเนี่ย
เอางี้เอางี้ผมว่านะคือมันจะมาเอาตุ๊กตงตุ๊กตาอะไรมันมันธรรมดา
ครับ
ทัวร์แก่ๆเนี่ย
ครับ
ยิงเอาแลนด์โรเวอร์มึงเลย
มันต้อง มันต้องเดิมพันกันใครยิงแพ้ต้องใส่ชุดคาวบอยเดินตรงนี้แล้วก็ทำเป็น
ใครกับใคร
ฮะทุกคนในสี่คน
ชอนกับพ่ออ๋อ
เออ
ไปเอาละเอาขึ้นไกลกว่านี้
มึงไม่ขึ้นลำก่อนเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้ว
ไม่โดนเลยอ่ะ
ไม่เสียเวลา
เอางี้ ผมต่อเลย
อ่าโอเค
โดนแค่ตัวเดียวผมก็เลิกแล้ว
เราไม่โดนครับ เฮ้ย
เว้ย
อ้ารอดตัวแล้วรอดตัวแล้ว
จบรอดตัวแล้ว
เมื่อกี้ที่เปิดรอดตัวแล้วนี่คือพ่อยิงพ่อยิงตัวเดียวก็พ่อรอดตัวแล้วใช่ไหม
รอดตัวแล้ว
รอดตัวแล้ว
ใช่ฮะ
แต่ต้องห้าห้าเมตรใช่ไหมในห้าเมตร
ไม่ต้องก็ได้พ่อ
อ๋อนัดเดียวถ้าเกิดพ่อนั่น
ก็คือชอนชอนในบ๊วยรอแล้วไงถ้าใครยิงไม่โดนไปเรื่อยๆก็ก็
ตอน ตอนที่บ๊วยรอ ช้อนเอาตัวไหนช้อนเรื่องเลยดีกว่า
เอาตัวบนสุดซ้ายสุดนะครับ
บนซ้ายสุดนะ
ครับไม่ได้ก็เลิกเลยว่า
เขาหันหน้าหนีพ่อเขาบอกพ่อ
ยังมียังมีสิทธิ์ใช่ไหมช้อนตัวช้อนไอ้ตัวบนแม่งเริ่มยากแล้วตัวไหนครับตัวบนเหรอ
เอาตัวเดิมเนี่ยครับตัวบนสุดท้ายสุดนะครับ
ตัวเดิมเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ย
ไม่ต้องกลัวแล้วครับลูกนี้เข้ากลางเป้าแน่นอนครับตะเกียบจริงให้ชอนมันแบบใจชื้น
จอนดูดู ผมไม่ต้องหรอมั้ง
ฮะพี่ต้นด้วยเผื่อจะไปหมุนวงล้อมหัศจรรย์กับชอน
กูไม่ต้องมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยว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 เราเราเอาว่าถ้าใครบ๊วยทั้งสองคนเนี่ยให้ใส่ชุดคาวบอยคู่เราไปร่อนทองทั้งคู่เลยดีกว่าปะ
ครับ ทั้งคู่ทั้งคู่
กดหนึ่งนี่เลวร้ายขึ้นทุกนาที โดนกระป๋องได้ไหม
ได้พี่ต้นกับชอนต้องไปใส่ชุดคาวบอย สองสามยิงสองสามยิง
ตอนนี้เราเป็นเราเป็นอินเดียแดงใช่ไหมสักแป๊บหนึ่งเราจะกลายเป็นฮัก มึงมึงมึงแน่นไป มึงแน่นไป ไอ้หนึ่ง มึงเอาแบบปิ่มๆก็พอ
ตอนนี้ออกเดินทางแล้วครับกำลังจะไปที่บริเวณนาแห้วครับภูเก้าง่อง เราจะไปนอนกันบนภูเขาแถวนาแห้วนะ แล้วก็จะนอนบนเทรลเลอร์คันนี้ครั้งแรกตอนนี้เราลากด้วยความเร็วอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไม่มีเลขไมล์ เพราะว่าพังอยู่ แต่ดูจากเทรลเลอร์แล้วไม่น่าส่ายนะส่ายไม่นอน
ไม่นะพี่นิ่งกิ๊บ
นิ่งกิ๊บนิ่งกิ๊บ
สบายแล้ว
แสดงว่าการที่เราแก้ด้วยการเอาจุดยึดต่ำลงมาเนี่ยแล้วก็ถ่วงของเนี่ยช่วยได้ช่วยได้
เยอะเลย
มาดูกันว่าคันนี้ทำความเร็วได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ จากเดิมได้แค่ร้อยสิบตอนนี้ต้องทำให้ได้ร้อยสามสิบ
เตรียมวัดความเร็วนะครับ
คุยความเร็วด้วยคุยความเร็วด้วย
เท่าไหร่แล้ว
ร้อยสิบอยู่ครับร้อยสิบ
ฮะ
ร้อยสิบร้อยสิบ ร้อยยี่แล้วครับร้อยยี่
ร้อยยี่แล้ว เท่าไหร่เท่าไหร่ รอลงเนินก่อนรอลงเนินก่อนตอนนี้ความเร็วได้ร้อยยี่สิบแล้วครับ อ้าวเดี๋ยวดูชุดนี้นะเท่าไหร่
ลงเนินแล้วครับจับความเร็วเลยครับ
ไปแล้วครับ เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว อ้าว
เกียร์หลุดไปเฮีย เกียร์ห้าไม่เข้าแล้วอ่ะ ว่าเกียร์มีปัญหาแล้วไปลอกไปลากมันมากไม่เอาอย่างเลย
ถอยก็ดัง
ฮะ
ถอยก็ดัง
ถอยก็ดังน่าจะเป็นที่เกียร์ครับเกียร์พัง เหยียบแรงไปนิดนึงเหยียบแรงไปนิดแรงไปนิดนึง <laughs> ดันจะวัดความเร็ว มาเรื่อยๆก็ดีอยู่แล้ว
เนี่ยเลี่ยงเมืองอ่ะเลี่ยงเมือง
เนื่องจากอยากวัดความเร็วนะครับของรถ เลยได้วัดความนานตรงนี้เลยคราวนี้
โอเคครับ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  ขอบคุณครับออครับ
มีเรื่องทุกวัน
อยู่ดีๆมันก็ไม่มีแล้วถ้าไม่ขับอย่างนั้นน่ะแรงตามตังพังตามตีน
แม่งนั่งรถก็สบายช่วยอะไรก็ไม่ช่วยรถเขาพังก็มาลงมากวนตีนเออดู มามามาแล้วก็มานั่งถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์
คือเกียร์มันเหมือนเกียร์มันอารมณ์เหมือนเกียร์แตกหรือคลัตช์อะไรอย่างเงี้ยพี่มาจากห้องเกียร์โอเคงั้นมาเลยพี่
ทีมช่างของเรามาแล้วครับผม เกียร์ป่ะครับ
ครับเกียร์น่าจะพังครับ
ครับ
ครับผม
อะไรนะ
เกียร์น่าจะเฟืองน่าจะรูดนะครับ
เฟืองรูดหรือว่าอะไรแตกไหมข้างใน
ข้างในนะครับ
ก็เปิดดูใช่ไหม เปิดรื้อดูใช้เวลานานไหม
ต้องรื้อดูหรือว่า นานครับ
อ๋อน่าจะเป็นเฟืองแตก
เฟืองแตก เฟืองเกียร์ใช่ไหมครับเราต้องดูว่าเรามีเฟืองอันนั้นหรือเปล่าใช่ไหมครับ
มันไม่น่าจะมี
โตโยต้านะเฟืองโตโยต้านะ
เครื่องอีซู
โตโยต้าโตโยต้าเกียร์โตโยต้าพอดีว่ารถผมมันเสียมันมีเสียงกอกๆแกกๆที่เกียร์เนี่ยแต่ผมต้องรีบไปถ่ายรายการต่อผมก็เลยอยากจะให้เขาลองช่วยดูถ้ามันสามารถทำให้ได้เสร็จผมก็อยากจะไปต่อเลยวันนี้ครับถ้าต้องจ่ายค่าแรงเพิ่มหรืออะไรยังไงผมก็เต็มที่
เกียร์โตต้า
ลองถอดมาดูก่อนได้ไหมครับเพราะว่ารถรถผมก็เกียร์โตโยต้า ใช่ฮะมันหน้าตาเป็น Land Rover แต่มันเป็นเกียร์ แอล เอ็น หนึ่งร้อยหกครับ
ป่ะเท่าแก่อยู่ไหนป่ะไปอู่ ป่ะพี่เกี่ยวสายลากเลยไปคุยกับเท่าแก่กัน เท่าแก่น้อยใช่ไหม ที่เขาขายสลายนะ
ตอนนี้ก็ต้องยกขึ้นดูครับว่า เสียงมันมาจากอะไร อันนี้กำลังถอดเพลากลางครับ ก็ถอดเพลากลางออกเพื่อจะเอาเกียร์ลงมาดูว่า ข้างในมันเกิดอะไรขึ้นนะครับในเกียร์ เกียร์หน้าตาแบบนี้เคยเห็นไหมครับพี่ เกียร์โตโยต้าปกติปะ ครับ อะไรน่าจะพอมีนะ พอมี แน่เห็นไหมข้อดีของการไม่ใช้เกียร์แลนเดิมเนี่ยเวลามาต่างจังหวัดแบบเนี้ยเกิดปัญหาแบบนี้มันก็สามารถหาอะไรทดแทนกันได้ เฮ้ยพี่ต้น มันมันมีรังต่ออยู่ในนั้นได้ไงวะ
มันถึงจะมีตรงนี้ได้วะ
ไอ้เฮีย
เสียงดัง มาจากรังต่อพี่
เฮ้ยขอหวยดิเฮียนับก่อนมีรังต่ออยู่ในเกียร์ผมครับ แม่น้ำหนึ่งช่วยตีหน่อยที่มีอีรู
อ๋อนี่นี่
เกียร์สี่เกียร์น้อย
ใบกระสีแตก
ใบด้วย ใบเกียร์สี่เกียร์ห้าหรือเกียร์สี่เกียร์สี่เกียร์สี่
ใบกระสีครับ
มีไหมครับ น่าจะอ่ะ
มันเป็นเพราะว่าเราขับเกียร์สูงเราขับเกียร์สูงรอบต่ำ
อ๋อ แต่เราก็รอบสูงนะ
รอบต่ำครับมันถึงแตก
เหรอ หืม โอเค
ไม่มันอาจจะ
จังหวะจังหวะจังหวะไหลไป
ฟ้องก่อน แล้วมามาแตกตอนที่มัน
เข้าเกียร์ห้าแล้วเราค่อยๆไปอ่ะ
จังหวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วค่อยๆชะลอแล้วก็เปิดคันเร่งให้แตก
ชะลอเกียร์ห้าชะลอ อ๋อ ไม่เป็นไรครับพี่งั้นรบกวนด้วยครับพี่
แต่เป็นจีนนะมันอาจจะไม่ทนมากเท่าไหร่
ได้ฮะเดี๋ยวผมเอาให้มันรอดคลิปนี้ก่อน
ไม่อันนี้เราแก้สถานการณ์ก่อนเราจะใช้ของจีนไปก่อน
ขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้วครับผมตอนนี้เราได้อะไหล่ ได้อะไหล่ของเฟืองเกียร์มาแล้วนะครับแต่ว่าเป็นอะไหล่เทียบจากจีนนะฮะเราจะใช้เพื่อให้จบทริปไปก่อน แล้วพอกลับถึงกรุงเทพเราก็จะไป ยกเกียร์ชุดใหม่แทน สามทุ่มสิบห้าครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ห้าชั่วโมงนะสี่ห้าชั่วโมง เราสามารถเอาเกียร์ประกอบกลับเข้าไปได้ช่างไทยเก่งที่สุดเลย พี่ๆเขาช่วยกันเต็มที่ผมยกให้เป็นซูเปอร์แมนในวันนี้ครับ เพราะปกติเขาไม่ทำงานดึกแบบนี้แล้ววันนี้ผมขอให้เขาช่วยทำให้จบเพราะเราต้องไปต่อน้องแตงไทยต้องไปต่อ สำเร็จแล้วครับแตงไทยจะลงจากหอยแล้ว
นอนอีกสองชั่วโมงพี่
ฮะ
สองชั่วโมงพี่
ชั่วโมงเหรอ ด่านซ้ายนะ
ใช่พี่โรงแรมครับ
เยดโด
สองชั่วโมงเหมือนกันพี่
สองชั่วโมงไป นอนเที่ยงคืนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ เย้ เกียร์มาครับเกียร์สองมาอยู่ เกียร์สามมา เกียร์สี่มา เกียร์ห้ามาครับเย้ เกียร์ห้ามาวิ่งไล่ความเร็วใช้ได้อยู่ เกียร์ห้าวิ่งดีอยู่ครับใช้ได้ฮะ นี่ครับเกียร์ low ใช้ได้ทุกเกียร์ครบห้าเกียร์ โอเคเยี่ยมยอด วิ่งฉิวไหลลื่น
ออกไปเว้ยพี่พล
ไป
ได้เวลานอน
ไป ไปไหนต่อนะ
ไม่รู้ฮะไปก่อนแล้วไม่รู้ไปไหนอะ
ด่านซ้าย
เดี๋ยวออกนี่แล้วกลับรถ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เปล่าพี่หัวมันไปทางนี้กันหมดแล้ว
ก็ค่าใช้จ่ายนะครับมีค่าพิเศษให้กับน้องๆที่ทำงานไป สองพัน แล้วก็ค่าราวเกียร์ค่าอุปกรณ์ทั้งหมดก็ แปดพันสี่ร้อยสี่สิบบาท นะครับก็ถือว่า
เดินทางต่อได้
ทำให้เราได้ต่อชีวิตได้ จบทริปนะจ๊ะน้องแตงไทยขอบคุณนะครับพี่ ยกไฟได้นะให้เห็นหน้าพี่อะ คือนี่คือผลงานของคุณภูริครับ ก็คือเกียร์สี่นะฮะ มันได้แตกไปแล้วนะครับผมเมื่อวานเพราะว่าเราพยายามที่จะทดลองสมรรถนะของรถแตงไทย ซึ่งไม่ควรนะครับผม <laughs> จริงๆควรจะไปเรื่อยๆแหละ เป็นความผิดของผมเอง อันนี้ข้าน้อยขอคารวะ
ร้อยสิบครับ
จริงๆเมื่อวานเนี่ย อี พี เนี้ยมันเป็น อี พี ที่มันมีแต่อุปสรรคต่างๆนะครับที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เรื่องของเทรลเลอร์แล้วแหละ เราก็แก้กันจนจบแล้วนะครับ โชคดีที่ได้พี่อ้อกับทีมของไร่ทองสมบูรณ์เนี่ยช่วยกันแก้นะ
อืม
อันนี้เป็นมิตรภาพของคนแลนจริงๆนะ คือถ้าเรามีปัญหาอะไรแล้วเขาก็จะช่วยกันเต็มที่
อืม เขาเต็มที่นะอืม
เราก็ได้ออกเดินทางมาเมื่อวานเนี่ยตอนบ่ายโมงเราจะไปถึงนาแห้วก่อนมืด ซึ่งผมก็เลยต้องทำความเร็วหมดไมล์ตลอดเวลาเนี่ย
ไม่ใช่หรอกตอนที่พังอะไม่ได้รีบขนาดนั้นหรอกตอนที่พังอะสนุกร้อยครับร้อยสิบแล้วครับร้อยยี่สิบแล้วครับร้อยสามสิบแล้วครับแตกแล้วครับแตก
ใช่
คือนั่งอยู่อีกคันนึงฟังวออยู่
อืม
ร้อยครับบอกเล่นอะไรกันวะเนี่ยร้อยครับร้อยนี่ไง
นี่ไง เรียบร้อยเลยเพราะว่าจังหวะนั้นที่ที่แตกอะรู้เลยว่าเป็นความผิดพลาดเพราะว่าผมกับทีมตากล้องก็อยากจะให้เห็นภาพว่าโอ้เชนเกียร์ขึ้นมาก็เลยเชนลงไปที่สี่กระทืบมันแล้วก็ไปเกียร์สี่ก็เลยแตกเลย
เรียบร้อย อืม แต่ แต่โชคดีนะคือพอแตกปุ๊บแล้วลิรู้แล้วจอดทันทีหมายถึงว่าจอดทันทีเลยนะไม่ใช่แบบไหลไปไหลไปเพราะถ้าไหลไปกว่านี้
ครับ
part ทั้งหมดเนี่ยจะพังเยอะกว่านี้
อืม
นี่คือเหตุจากการจอดเลยมันเลยพังแค่สองอันเท่านั้นนี่
อ่าอันนี้กับอันนี้บิ่นอันนี้บิ่นนิดหน่อย
กับอันนี้ คือมัน มันบิ่นเกิดจากการพออันนี้มันแตกปุ๊บมันเป็นเศษชิ้นเหล็กแล้วมันก็ไปขัดกับ
ครับ
part อื่น
มันก็เลยมีเสียงโก้งกังโก้งกังคือผมเนี่ย
ใช่ ใช่
เป็นความโรคจิตอย่างหนึ่งคือจะต้องฟังเสียงเครื่องเสียงเกียร์เสียงอะไรคือฟังตลอดเวลาเพราะว่าขับรถเก่ามาจนชินไง
อ่า อ่าเพราะ ไม่ค่อยไว้ใจรถตัวเอง
ไม่ไว้ใจ
อ่า
ก็เลยได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกกักก็เลยเฮ้ยถอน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 แล้วเข้าซ้ายเลยแล้วก็ลองมาเข้าเกียร์เบาดูมันก็มีเสียงทุกเกียร์
อ่า อ่า แกรกอ่าอ่า
ฉะนั้นเนี่ยมันมีปัญหาแน่เราก็เลยจอดแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันโชคดีกว่านั้นคือว่าพี่บอมที่มาด้วยเนี่ยเขาก็มีรุ่นน้องซึ่งอยู่ที่เพชรบูรณ์
อืม อืม อืม
ก็เลยโทรให้ช่างเนี่ยมาดู
อืม
ช่างเนี่ยเขาก็เลยมาลากกลับไปที่อู่เนี่ยแล้วที่โชคดีไปกว่านั้นคือเมื่อเราปลดเกียร์ลงมาดูเนี่ยใช้เวลาไม่นานครับไม่ถึงชั่วโมงก็ปลดเกียร์ออกมาผ่าออกมาดูเนี่ยเราก็ได้รู้ว่ามันเกิดปัญหาขึ้นมาที่เกียร์อันนี้แล้วเขาก็วิ่งหาอะไหล่ได้ซึ่งเป็นอะไหล่เทียบนะครับไม่ใช่อะไหล่แท้นะฮะเราจำเป็นจะต้องใส่อะไหล่เทียบไปก่อนที่มันถือว่าเอาเป็นความโชคดีก็แล้วกันว่าเราใช้เกียร์โตโยต้าซึ่งมันหาอะไหล่ค่อนข้างง่ายอันนี้ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจของผมแหละที่ใช้เกียร์แบบนี้เพราะว่าผมต้องการจะเอาไปลุยทั่วประเทศและผมต้องการจะให้ช่างเนี่ยสามารถ
อืม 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 อืมอืม ซ่อมรถได้
ซ่อมบำรุงรถคันนี้ได้อย่างรวดเร็วถ้าเผื่อคุณใช้อะไหล่แลนด์แท้ๆเนี่ยเขาก็สามารถซ่อมได้แต่มันอาจจะไม่ทันเวลาอย่างที่ผมต้องการเมื่อวานเนี่ย
อาจจะต้องใช้เวลานานกว่านี้
เราใช้เวลาเพียงแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ
อืม
ในการเอาเกียร์ลงมา
เปิด
ผ่าเกียร์หาอะไหล่มาใส่แล้วประกอบกลับเข้าไปแล้ววิ่งข้ามเขา
เปิดทางมือ อืม อืม
มาถึงภูเลยได้ภายในสองชั่วโมง
น้องๆที่เพชรบูรณ์ทุกคนก็พยายามจะช่วยหมดทุกคนถามว่าเอาอยู่ไหนแล้วเดี๋ยวจะส่งช่างไปไหมคือแต่เราก็บอกว่าเราได้ช่างแล้วช่างที่อู่เนี้ยก็จริงๆมันเป็นเวลาเลิกงานของเขาแหละหกโมงเขาก็ทนนะทนทำให้เราจนถึงสี่ทุ่มและรีบรีบเร่งมากเพราะว่าเราบอกว่าเราจะต้องไปต่อให้
ครับ ใช่ สี่ทุ่ม ครับ เดี๋ยวมาดูกันใน อี พี ต่อๆไปว่าเกียร์ที่เราได้ผ่าออกมาและประกอบเข้าไปใหม่จะพาน้องแตงไทย
หรือจะแตกวันนี้อีกทีหนึ่ง
เฮ้ย จะพาน้องแตงไทยอยู่ครบจนจบทริปไปถึงอุบลและกลับกรุงเทพได้หรือเปล่าติดตามกัน อี พี หน้าครับ